สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอโกนิมานะครับ ซึ่งอดีตนะครับเคยเป็นต้นที่ โคนเน่านะครับมีส่วนเน่าตรงนี้เน่านะครับ ผมก็เลยได้ตัดออกมานะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็นำไปปักเป็นแจกันซะเลยนะครับ ก็มีแก้วแบบนี้นะครับ แก้วใสแบบนี้ก็เลยปักเป็นแจกันนะครับ ก็เป็นการได้ไม้ประดับบนโต๊ะได้ด้วยนะครับ แล้ว กำไรอีกต่อหนึ่งก็คือ พอปักไป เกือบ2 เดือนนะครับ รากออกมาเยอะเลยนะครับ ออกมายาวเหยียดเลยนะครับตัวนี้ ก็เลยเป็นการทั้งได้ประดับนะครับและก็ได้ ขยายพันธุ์ไปในตัวนะครับ ก็รากออกทุกต้นเลยนะครับที่ทำไว้นะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่นะครับผมเปลี่ยนน้ำประมาณ 4-5 วันครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ เพื่อให้น้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ตัดแต่งใบที่ เหลืองนะครับเหลืองเน่าออกบ้างนะครับก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ กำไรต่อแรกก็คือเราได้ ใบไม้เราได้ต้นไม้นะครับปักแจกันนะครับประดับ ที่ทำงาน กำไรต่อที่2ก็คือเราได้ต้นไม้มาปลูกนะครับ ดินที่ผมใช้ปลูกวันนี้ก็จะเป็น ดินก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูหมักนะครับ ซึ่งมันก็มีปนใบอื่นด้วยแหละครับ เขาทำมาแบบนี้นะครับผมไม่ได้ทำเอง เราก็ปลูกเลยนะครับ ตอนแรกก็ใส่ลงไป สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ผมใช้กระถาง6 นิ้วนะครับปลูก แล้วก็ เพื่อให้เป็นกอไวนะครับจะใส่ทีละ2เลยนะครับ2ต้นเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ดินก้ามปูนะครับเติมลงไปให้ ถึงระดับขอบกระถางนะครับ ลืมบอกไปว่าผมจะใส่ปุ๋ย ออนโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้านะครับใส่ก่อนที่จะถึงขอบกระถางนะครับ จะซ่อนไว้ข้างใต้ดินปลูกหน่อยนะครับ ใช้ประมาณ ช้อนชาหนึ่งนะครับ นี่เป็นช้อนโต๊ะแต่ใส่ระดับให้เป็นประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็จะใส่ดินใบก้ามปูหมักนะครับ กลบลงไปอีกนะครับ ขอยัดให้แน่นเลยนะครับ ยัดขอบขอบให้แน่นนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งกระถาง ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ การขยายพันธุ์อโกลนีมานะครับด้วยการตัดไปปักแจกันนะครับเพื่อให้รากออกก่อนนะครับแล้วค่อยมาปลูกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ